สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่เว็บไซต์ ITpassawat.com นะครับ วิดีโอนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายนะครับ วิธีการใส่คำโฆษณากันนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดทุกท่านพร้อมแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเปิดตัวอย่างให้ดูสักตัวอย่างหนึ่งนะครับ คำโฆษณาคืออะไรนะครับคำโฆษณา กับคำโปรโมทก็คือคำคำเดียวกันนะครับคำโฆษณานะครับก็จะประมาณนี้ที่ผมยกตัวอย่างนะครับ การที่เราจะใส่คำโฆษณาได้เนี่ยเราก็ต้องมีการเขียนคำโฆษณาไว้ก่อนแล้วถูกต้องไหมครับ ตอนนี้เราจะเขียนไว้ในไหนตอนนี้ผมก็จะแนะนำในการเขียนคำโฆษณาคือคุณต้องเขียนไว้ในโน้ตแผ่นก่อนนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็มีการเขียนคำโฆษณาเนี่ยแนะนำไม่อยากให้ยาวเกินไปนะครับ ประมาณสัก 3-4 บรรทัด พร้อมกับลิงก์พร้อมกับ ID Line หรือว่าเบอร์โทรศัพท์ของเราเนี่ยมันก็โอเคแล้ว ถ้าเกิดว่ายาวกว่านี้เนี่ย Facebook เขาก็จะตัดทอนของเราอยู่ดีนะครับ นึกภาพออกไหมครับ ถ้าเกิดยาวเกินเนี่ย Facebook เขาก็จะตัด มันจะเขียนคำว่าเพิ่มเติมนั่นเอง การเขียนคำโฆษณายาวไม่ใช่ว่ามันไม่มีประสิทธิภาพนะครับ บางทีมันก็คนเนี่ยไม่ชอบอ่าน จริงๆเราควรเขียนให้สั้น เขียนยังไงก็ได้ครับ ให้น่าคลิกเข้าไปดู เขียนยังไงก็ได้ครับ ให้น่าสนใจ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวในเรื่องของการเขียนคำโฆษณาเนี่ย ผมแนะนำให้ทุกท่านนะครับ ซื้อหนังสือหรือว่าซื้อคอร์สนะครับ ในการเขียน Copywriting นะครับ ซึ่งสำคัญมาก วิชานี้ควรมีอย่างยิ่งนะครับ ในเรื่องของการทำงานออนไลน์เนี่ย ซึ่งจำเป็นต้องมี โอเค ถ้าเกิดทุกท่านเขียนคำโฆษณาเสร็จแบบนี้แล้วนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ก็ให้ทุกท่านเปิดโปรแกรม iMacro ขึ้นมานะครับ โดยการคลิกที่ไอคอน สีเหลืองๆฟ้าที่ผมได้บอกไปนะครับ คลิก แล้วเขาก็จะมีแถบเมนู แถบ sidebar ด้านข้างแบบนี้โผล่ขึ้นมานะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ ผมก็จะมีการส่งโค้ด ซึ่งเป็นโค้ดในการใส่คำโฆษณาให้กับทุกท่านเรียบร้อยแล้วนะครับ ผ่านทางอีเมล ก็ให้ทุกท่านดาวน์โหลด นะครับ ไปเก็บไว้ตามที่ผมบอก โอเค ในส่วนตรงนี้ผมก็จะมาสาธิตการใส่คำโฆษณา นะครับ พอทุกท่านอยู่หน้าตาแบบนี้แล้วนะครับ ก็ให้ทุกท่านเอาเมาส์นะครับ ไปคลิก แท็บนะครับ ให้ขึ้นแท็บสีฟ้าแบบนี้ แล้วก็มาที่ Edit ครับ Edit ก็คือการแก้ไขนั่นเอง แล้วก็มาที่ Edit Macro นะครับ โอเค พอทุกท่านคลิกเข้ามาแบบนี้แล้วนะครับ ทุกท่านก็จะเห็นโค้ดเนี่ย เยอะแยะไปหมดเลย มีทั้งหมด 40 บรรทัดนะครับ ถ้าเกิดตัวมันเล็กไปมันมองไม่เห็นเนี่ย เราก็สามารถเพิ่มฟอนต์ให้ตัวใหญ่ โดยการ คลิกที่นี่นะครับโอเคประมาณ10 10 11ก็ประมาณพอที่จะมองเห็น เดี๋ยวผมจะขยายให้ใหญ่กว่านี้ โอเค การใส่คำโฆษณานะครับเราจะมาใส่กันที่บรรทัดที่14นะครับหรือในอนาคตเนี่ย ตัวโค้ดเนี่ยอาจจะเปลี่ยนแปลงไปได้นะครับตามกาลเวลาของการปรับเปลี่ยน เทคโนโลยีอันนี้ก็ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ ให้ทุกท่านหา ที่ผมวงเล็บไว้ว่าใส่คำโฆษณาที่นี่ หรือว่าในปัจจุบันตอนนี้ที่ผมทำวิดีโอไว้อยู่เนี่ยมันจะอยู่บรรทัดที่14แล้วก็จะ ลบคำโฆษณาของเก่าออก เดี๋ยวผมขออนุญาตลบคำโฆษณาของเก่าออกก่อนนะครับ โอเค ลบเสร็จเรียบร้อยทุกท่านก็เปิดโน้ตแผ่นขึ้นมานะครับที่ได้เขียนคำโฆษณาไว้แล้ว มันจะมี2อย่างนะครับให้ทุกท่านจำไว้เลยนะครับว่าการเขียนคำโฆษณา มันจะมีเว้นช่องไฟกับตัดบรรทัดถูกต้องไหมครับ ถ้าเกิดเราไม่เว้นช่องไฟเนี่ยเวลาเราเขียนหนังสืออะไรก็ตามเนี่ยมันจะทำให้คนอ่านเนี่ยตาลาย ถูกต้องไหมครับถ้าเกิดเราไม่ตัดบรรทัดเป็นแบบให้มันเป็นหัวข้อหัวข้อแล้วอ่านเข้าใจง่ายเนี่ยมันก็จะทำให้คนอ่านเนี่ย มึนเหมือนกันถูกต้องไหมครับฉะนั้นเนี่ย การตัดบรรทัดเนี่ย หรือการเว้นช่องไฟเนี่ยมันจะมีโค้ด2ตัวที่ทุกท่านต้องจำไว้นะครับซึ่งไม่ยากนะครับมันจะเป็นวงเล็บปีกกานะครับ เปิดแล้วก็ BR แบบนี้นะครับแล้วก็วงเล็บปีกาปิดอันนี้คือ ตัดบรรทัดนะครับ อันนี้คือตัดบรรทัดแล้วก็จะมีโค้ดอีกตัวหนึ่งนะครับวงเล็บเปิดปีกาเหมือนกันนะครับจะเป็น SP แล้วก็วงเล็บปิดแบบนี้ อันนี้คือ การเว้นช่องไฟนะครับ โอเคนะครับ ในส่วนของการทำโฆษณาเนี่ย ถ้าเกิดทุกท่านจะเว้นช่องไฟนะครับให้ทุกท่านใส่คำว่า HP แบบนี้ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูเลยครับ ว่าทำอย่างไร โอเคในส่วนตรงนี้นะครับผมจะเว้นช่องไฟที่3ผมก็จะลบให้มันตัวหนังสือติดกันเลยนะครับเอา circle ไปวางไว้ ทำการแปะ แบบนี้นะครับถ้าเกิดเราจะเว้นช่องไฟตรงไหนแล้วก็ ใส่ HP แบบนี้ ให้ตัวหนังสือติดกันเลยนะครับ ห้ามเว้นว่างโดยเด็ดขาด ถ้าเว้นว่างให้ใส่ HP คือการเว้นช่องไฟ ผมจะใส่ดูนะครับ โอเค โอเค ใส่หมดเรียบร้อย พอใส่โค้ด HP เสร็จแล้วนะครับ ก็คือเว้นช่องไฟ ตอนนี้เราจะต้องทำการตัดบรรทัด แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีเว้นช่องไฟอยู่ เว้นช่องไฟเพื่อให้อ่านง่ายนะครับ แบบนี้ แล้วก็จะมีการตัดบรรทัด เห็นไหมครับ เป็น3บรรทัดนั่นเอง โอเค เราก็จะ copy br copy ไปเลยครับ แล้วก็ใส่ด้านหลังสุด ให้ติดกับตัวหนังสือเลยนะครับ ห้ามเว้นว่างโดยเด็ดขาด ไม่ยากครับ ไม่ยาก ช่วงแรกๆอาจจะงงนิดนึง แต่ว่าพอทำไปเดี๋ยวก็ชิน ผมลืมใส่ โอเค เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อย ทีเนี้ยเวลาเราใส่เสร็จแล้วเนี่ย เราก็ต้องทำการตรวจสอบถูกต้องไหมครับ ว่ามันมีการเว้นช่องไฟ มันมีการเว้นช่องว่างหรือเปล่านั่นเอง ถ้าเว้นช่องว่างแล้วเราต้องการเว้นช่องไฟให้ใส่โค้ด ทุกกรณีนะครับ ห้ามเว้น ผมก็จะทำการตรวจสอบนะครับ แบบนี้นะครับ ทำให้ ทุกตัวหนังสืออยู่ในบรรทัดเดียวกัน มันจะได้ง่าย โอเค ทุกท่านก็สามารถ ตรวจสอบอีกครั้งนะครับ ว่ามีเว้นช่องไฟหรือเปล่า โอเค ผมตรวจสอบเสร็จเรียบร้อย ก็ทำการไฮไลท์เลยครับ เดี๋ยวผมขอลบตัวนี้ไปก่อนแล้วกัน จะได้ Ctrl A ง่ายๆแบบนี้ ก็คือ Copy ให้หมดนะครับ Copy ไป แล้วก็ ที่เราเปิดโค้ดมาเมื่อกี้ แล้วเราก็เอามาแปะไว้ตรงนี้แบบนี้นะครับ มันจะขึ้นบรรทัดที่ 15 แบบนี้ขึ้นมาหรืออาจจะไม่ขึ้นก็ได้ ให้เราทำการลบ ให้มันติดกันแบบนี้นะครับ ให้ตัวโค้ดมันติดกันแบบนี้ เห็นไหมครับ 14 15 มันจะไม่มีการเว้นเลย โอเค พอเราใส่เรียบร้อย เสร็จปั๊บ แล้วก็กด save ได้เลยครับ Save and Close เวลากด save ก็คือกด save ปุ๊บก็จะปิดปั๊บอะไรประมาณนี้ ตอนนี้เราก็จะทำการทดสอบว่าโฆษณาของเรามันโอไหม มันจะมีให้เรากด play กับ play loop นะครับ ในกรณีของการกด play อย่างเดียวนี่หมายถึง โพสแค่กลุ่มเดียว แต่ถ้าเกิดการกด play loop เนี่ยเราก็จะต้องตั้งว่า กลุ่มของเรามีเท่าไหร่เราก็เอาจำนวนกลุ่มตรงนั้นมาใส่เดี๋ยวในส่วนตรงนี้ผมจะอธิบายทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวในส่วนตรงนี้เราจะตรวจสอบ โค้ดก่อนว่ามันโอไหม ถ้าเกิดเป็นในกรณีนี้ก็แสดงว่ามีการ error บรรทัดที่ 4 ซึ่งบรรทัดที่ 4 เนี่ย มันไม่เกี่ยวกับการใส่คำโฆษณาเมื่อกี้ โอเคไหมครับอันนี้ก็คือเป็นขั้นตอนของการใส่คำโฆษณาเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวในวิดีโอต่อไปเนี่ยผมก็จะมาบอกวิธีการใส่ภาพ ใส่ภาพแบบนี้ ว่าภาพเนี่ยเราจะใส่ยังไงแล้วมันจะไปเอามาจากไหนแล้วมันจะโพสได้ยังไง โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันในวิดีโอหน้าในการใส่ภาพ สำหรับวิดีโอนี้ก็สวัสดีครับ